สวัสดีครับทุกคนทุกท่านทุกคนนะอยู่กับผมเองของนะ TheTKT ของนะวันนี้เราทำการมา ไม่เจอว่ามาเล่นเกมของนะเราทำการมาจัดอันดับกันของนะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเว็บไซต์ของ UwuFuFu หายตั้งวะแต่เอาเถอะนะซึ่งครั้งนี้เราทำการมาเล่นในหมวดหมู่ของWould you follow Only some character and some story ผมจะบอกว่ามันเป็นหมวดหมู่ของ ตัวละครอนิเมะของนะ จริงอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะโอเคก่อนที่ครับกลับไปเริ่มกันก็ขอแล้วกันนะช่วยกัน กดไลค์ คลิปนี้กด subscribe ในช่องนี้กดดิ่งแล้วก็นี่คนนะเพื่อการครับคลิปต่อไปคนนะโอเคถ้าทุกคนกดแล้วก็เริ่มไปดีกว่าคนนะ แต่ก่อนที่เขาการเริ่มคนนะผมต้องบอกก่อนนะว่าก็จะมีตัวละครบางเรื่องที่ผมไม่ได้เอามาแล้วก็บางตัวละครที่ผมไม่ได้เอามาก็ต้องขอโทษด้วยกันนะโอเค ไปเริ่มไปดีกว่านะ โอ้ god my god เปิดมาก็เริ่มเลยเนาะเนี่ยเทศลิมกระจากกับ น้องโรลิเอาตรงนะผมพูดจากใจจริงคือผมชอบเอลิน่ามากกว่าจริง แต่ก็โอเคคนที่ชอบมีคนนี้ผมต้องโทษทีด้วยกันขอนะพอดีผมชอบเอลิน่ามากกว่า ไอริสแบบอลิสโอ้โหชื่อไม่คล้องจอง ส่วนตัวผมชอบอลิสมากกว่าเพราะนั้นผมเลือกอลิสกัน โอ้ my god คิสกับอาซึนะ ผมชอบคิสส่วนตัวนะส่วนตัวผมชอบคิส เอลิสกับเมกุมิน แต่ถ้าผมจำไม่ผิดว่าคิสกับเอลิสน่ะมันเป็นคนเดียวกันเพราะนั่นเนี่ยผมจะเลือกเมกุมินกัน ตัวละครโปรด ไว้ฟุกผมอีกหนึ่งตัวเจอกับ ติดจับบัวไข่ส่วนตัวผมชอบอควานะ นี่มันน้องสาวของเมกุมินี่หว่าเจอกับมิโดริจับบัวไข่จริงผมก็เฉยๆทั้งคู่นะแต่ผมส่วนตัวผมให้มิโดริแล้วกัน เด็กเกินไปผมก็ไม่เอาดีๆยุนยุนกับน้องเนื้อเราแต่ส่วนตัวผมชอบยุนยุนนะน้องยุนมันน่ารักอ่ะดูบี้กับฮิซาโกะเหรอผมให้ฮิซาโกะกัน มากับชินาบุเหรอตัวผมให้อาริมะกัน ดักเดกับโมมิเหรอเอาตรงผมพูดจากใจจริงๆเลยนะผมเฉยๆจากคนนี้มากจริงผมให้ดักเดแล้วกัน ไอจังเจอกับฮารุนะเหรอ ชอบไอจังมากกว่า โอ้ my god โฮชิโนะจะBlueArchiveกับคานาโอจะดาบอีค่าศูนย์ โอ้ my god ตัวละครปวดเลยดีกว่าส่วนตัวผมเลือกโฮชิโนะโอเควิสกับอลิสึเหรอผมให้วิสกันอาโออิกับมิซึริเหรอ ผมให้มิซึริกัน เมโชกับเนซึโกะเหรอ ผมเลือกเนซึโกะกัน โหเด็กบัวใครผมเลือกชิโกโกะกัน โอเค เรา16คนแล้วจุนจุนเจอกับไอจังเหรอแต่ถ้าเรื่องความที่ผมชอบมากที่สุด ผมเลือกยุนยุนอาริมะกับเนสโกะเหรอ ส่วนตัวผมชอบอาริมะด้านนี้กับฮิสโกะโอ้แน่นอน ฮิสโกะอยู่แล้ว อ๋อก็มิสเตอร์ดีกับเอลิน่าเหรอ คิดยากเข้าไปใหญ่อีกแล้วส่วนตัวผมให้ ผมพูดจากใจจริงผมเลือกเอลิน่าครับ ผมเลือกอลิสวิสกับเมกุมินเหรอผมให้เมกุมินแล้วกันรู้สึก ว่าเมกุมินมันดูแบบรู้สึกดีกว่าวิสจริง Oh my god เยี่ยมเลยทำไมมันต้องมาเจออะไรเกโอก่อนเนี่ยคลีกับอควาทำไมมันต้องเจอเร็วก่อนขนาดนี้วะเนี่ย ระหว่างเทพธิดาและไปอยู่กับสาวขโมย ผมเลือกคิสชิโนโกะกับโฮชิโนะเหรอ ผมชอบโฮชิโนะ โอเคเราไปละ ยุนยุนกับโฮชิโนะเหรอ ผมให้โฮชิโนะอ่ะ อ๋อไปคิสกับเอลิน่าเหรอแน่นอนยังคงให้คิสอยู่ แน่นอนตอนนี้ก็ต้องไปฟังของอาริมาดิ หมายก่อนตัวละครเรื่องในสวักผมจะบอกตรงเลยว่าฮิสโกะกับอลิสน่ะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากในเรื่องของทรงมากอะคือแบบชอบแบบจัดใครไม่ได้เลยอะถ้าเกิดผมพูดถึงเรื่องความส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบไปฝั่งของฮิสโกะมากกว่าว่ะเพราะนั้นก็ใครชอบอลิสผมต้องขอโทษทีด้วยผมชอบฮิสโกะมากกว่า โอเค เหลือ4คนคิสกับอาริมะโอ้ ผมให้คิสว่ะนี่ โอเค โฮชิโนะกับฮิสโกะเหรอถ้าพูดสัตว์ในใส่แต่ผมเลือกโฮชิโนะมากกว่า แล้วก็ เราสุดท้ายแล้วระหว่างคิสกับโฮชิโนะ ผมจะเลือกใคร ระหว่างสองตัวนี้ ผมจะทำการ ผมจะหลับตาแล้วผมจะเลือกใครคนนั้นแหละคืออันดับที่หนึ่ง และแน่นอนผมชอบคริส ว่ะ Oh my god นี่ผมเพิ่งรู้เรียกว่าตัวละคร Konosuba ผมชอบคริสที่สุดนะเนี่ย จริงแล้วก็โอเค ก็ จบคลิปไว้แค่นี้แล้วครับผมนะ
เพียงอย่าเบื่อฉันเลยละกันแค่เธออย่าร้องได้ไหมได้ไหมฉันรู้เธอ อ่อนแอแค่ไหนเช็ดน้ำตาแล้วบอกว่าฮึบไว้ก่อนทำเป็นเข้มแข็งและอยู่กับฉันค่อยร้องเข้าใจไหมรู้เธออ่อนแอแค่ไหนแต่ช่วยอดทนอีกนิดเดียวเราก็เจอรู้ไหมเธออย่าเพิ่งงอแงไปเลย